ต้มเส้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะลงไปนะครับ Spaketty ซานเรโมนะครับ ซานเรโม อันนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับนี่คือ ซานเรโมนะครับจากออสเตรเลีย ผลิต มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับ หนึ่งเก้าสามหก ยาวนานมากนะครับ นะครับ แล้วตอนนี้เส้นก็ลงไปแล้วนะครับที่เรา ตั้งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงนะครับบางคนบอก เอ๊ะต้มเส้นสปาเกตตี้ยังไงเมื่อมันยาวๆนะครับ ที่เรามีทริคให้แล้ว มาแล้วครับ ว้าวว้าวว้าวลดไฟให้หน่อยจ้า เอาได้เพียงไฟเบาๆนะจ้าไฟเบาๆจ้า พีโก้พีโก้
นี่มันจะเพิ่มบ่
เริ่มมาครับเริ่มเดือดแล้วครับเริ่มเดือด อันนี้เรา mix นะครับ เราได้ carnation carnation เติม ปิดท้าย ออริกาโนออริกาโนนะครับ เยอะๆเลยหอมๆชุยๆเลย